สวัสดีครับผมอ๋อนะครับกับช่องออร์แกนิกก็วันนี้ผมก็จะมารีวิวในส่วนของตัวเลื่อยมือของ osuka นะครับเลื่อยนี้จะเป็นเลื่อยรุ่น OCMC-6S1 นะครับเป็นของ osuka เดี๋ยวผมจะมาเปิดกล่องดูว่าอุปกรณ์ข้างในเนี่ยมีอะไรบ้างนะ ในกล่องนะครับก็จะมีตัวเลื่อย1อันนะครับแบตเตอรี่ลิเธียม1ตัวแล้วก็ตัวที่ชาร์จแบต1นะครับสมุดคู่มือนะครับวิธีการใช้งานต่างๆนะครับอ่านง่ายเป็นภาษาไทยหมดเลยนะแล้วก็ตัวนี้ใบรับประกันสินค้าออนไลน์นะครับอันนี้ก็รับประกันได้ถึง6เดือนเลยนะครับวิธีการก็แค่สแกนคลิกลิงก์แล้วก็ทำการรับประกันสินค้านะครับนานถึง6เดือนกันเลยทีเดียวนะครับในส่วนของตัวเลื่อยนะครับจะมีขนาดบาร์อยู่ที่6นิ้วนะครับและอันนี้ก็จะเป็นตัวบังใบตัวบังใบของเขายาวคุมถึงตัวบาร์ของเลื่อยได้เลยนะแล้วตรงนี้อันนี้จะเป็นตัวกาดบังนิ้วนะฮะเวลาบางทีของเราตัดไปเนี่ยกระแทกกิ่งไม้หรืออะไรเนี่ยมันจะเป็นตัวป้องกันนิ้วเราไม่ให้กระแทกโดนนะครับวิธีการใช้งานก็คือต้องกดปุ่มมันจะมีปุ่ม safety นะฮะเราต้องกดปุ่มนี้แล้วก็กดถึงจะเริ่มทำงานได้นะตัวแบตเตอรี่ของ osuka จะสามารถใส่ได้กับตัว Power Tool ของ osuka การใช้งานไร้สายแบบแบตเตอรี่เนี่ยใส่ได้หมดทุกตัวเลยนะครับสามารถใช้ด้วยกันได้ทั้งหมดวิธีการใช้งานก็แค่ใส่เข้าไป แค่นี้ แล้วทำการกดปุ่มตรงนี้นะครับใช้นิ้วโป้งกดปุ่มแล้วก็อันนี้ก็ของเราก็ทำงาน นี่นะครับก็เริ่มทำงานได้เลย เดี๋ยวผมจะทดลองใช้เลื่อยตัดพวกไม้พวกนี้นะฮะไม้พวกนี้เป็นไม้เก่าของผมแล้วนะครับก็ปลวกขึ้นเต็มแล้วเดี๋ยวผมจะทำการย่อยไม้ให้มันเล็กๆลงนะครับเพื่อที่ว่าจะได้เอาไปทิ้งได้นะครับอันนี้มันเป็นไม้ใหญ่รถเก็บขยะของกทมเขาไม่เอาไปนะครับเดี๋ยวผมจะต้องมาย่อยแล้วก็ใส่กระสอบไว้นะครับ
ตัวเลื่อยของเขาแรงตัดทรงพลังตัดท่อนไม้ขาดได้สบายไม่มีสะดุด ด้วยมอเตอร์คุณภาพสูงจากโอซุกะ ตัดไม้หนาได้ กำลังแรงตัดอยู่ที่ 2,850 รอบต่อนาที พลังแบตเตอรี่ลิเธียม 20 โวลต์ ตัวเครื่องแข็งแรงทนทานคุมการตัดได้ง่ายด้วยบอดี้และมอเตอร์ไซส์พิเศษจากโอซุกะ นี่เป็นรอยตัดนะครับที่ผมทำการตัดไป เรียบเนียนทีเดียวสำหรับไม้แปรรูปการตัดตัดได้ง่ายครับ วางตัดวางตัดอันนี้คือทำได้ง่ายสบายแรงมากเลยครับผมต้องทำการตัดหลายๆอันนะ อันนี้ก็ทดลองแบตเตอรี่ไปในตัวนะครับ ว่าสามารถตัดได้นานเท่าไหร่ เครื่องร้อนไหม มีปัญหาอะไรไหม อันนี้ก็คือผมตัดต่อเนื่องยาวไปเลยนะครับ ตัดไปเรื่อยๆจนไม้หมดนะครับเนี่ยฮะจะได้เห็นในทุกๆมุมนะครับ ก็เวลาตัดเนี่ยมันตัดลื่นครับ สบายแรงเราเลย ถ้าเกิดว่าของเรามีเรื่องที่ต้องใช้เลื่อยในการตัดไม้นะ ตัวนี้แนะนำเลยครับ ก็ตัดง่ายมากนะฮะเลื่อยตัวนี้ของosukaนะครับ ก็ใช้งานได้ง่าย ผู้หญิงก็สามารถใช้งานได้นะครับ ตัดได้ง่ายๆ ไม่ยากไม่ได้เหนื่อยครับ พอรู้จังหวะปุ๊บเนี่ยก็สามารถตัดได้ง่ายเลยครับตอนแรกอาจจะเก๊กๆกลางๆนิดนึง แต่พอจับจังหวะได้ก็ตัดได้ ตัดเสร็จแล้วตอนนี้ตัดไปหลายท่อนมาก แต่ว่าแบตเตอรี่เขายังไม่หมดนะครับ แบตเตอรี่ของเขาสามารถอยู่ได้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ในการตัดต่อเนื่อง
หลังจากที่เราใช้งานเสร็จแล้วนะครับ จะมีเศษขี้เลื่อยอยู่ข้างในนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะต้องทำความสะอาดนะครับ แล้วก็ทำการเก็บให้เรียบร้อยนะครับ ก่อนอื่นจะทำความสะอาดเราก็ต้องถอดแบตเตอรี่ออกก่อนนะ วิธีถอดทำความสะอาดนะครับ ของเราก็จะต้องหมุนตัวล็อกตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นตัวล็อกบาร์ของตัวเลื่อยนะครับ เราก็จะหมุนออก นี่นะครับ จะเห็นได้ว่าขี้เลื่อยมีอยู่เยอะมากเลย ถอดตัวบาร์ออกนะทำความสะอาด ใช้ตัวแปรงนะครับทำความสะอาด นี่ก็เอาฟันเลื่อยทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ จะได้ไม่มีเศษติด ถ้าเกิดว่าของเราใช้แล้วเราไม่ทำความสะอาด แล้วก็เอาไปใช้ต่อเนี่ย ไอตัวเศษขี้เลื่อยนี่อาจจะไปหมักหมมนะครับ จนทำให้การขับเคลื่อนไม่ดีนะครับพอทำความสะอาดเสร็จของเราก็จะมาใส่โซ่เอาเข้าตามร่องได้เลยนะ มันจะมีร่องอยู่ เราก็ใส่ตามร่อง ระวังอย่าใส่ผิดด้านนะครับ ตรงนี้เขาก็จะมีสัญลักษณ์ให้ดูนะครับ ว่าเป็นหน้าตาแบบนี้นะ มันจะต้องไปฝั่งนี้นะครับ เนี่ยครับ หน้าตาประมาณนี้ เนี่ยเหมือนกันนะ ก็จะได้ไปเป็นทิศทางในการตัดนะครับ ใส่เข้าไปครับ ใส่เหมือนเดิมครับ อันนี้ก็เข้าตรงล็อกของเขานะครับ อันนี้ก็มาเกี่ยวกับตัวเฟือง เราจะเห็นว่ามีรูอยู่นะครับ เอารูตรงนี้นะฮะ ใส่กับข้างบนนี้นะครับ เพื่อเป็นตัวดันโซ่นะครับ แล้วก็ใส่ตัวล็อกเหมือนเดิม ใส่เสร็จแล้วก็ลองใส่แบตเตอรี่เทสดูนะครับ โอเค ใช้งานได้
สำหรับใครนะครับถ้าเกิดว่าต้องการด้ามใช้ต่อสำหรับการตัดกิ่งไม้สูงๆเนี่ย โดยที่ไม่ต้องเสี่ยงอันตรายปีนบันไดขึ้นไปตัดเองนะ ทางosukaเขาก็มีนะครับ เป็นสินค้าเลื่อยตัดแต่งกิ่งสูง ถ้าเกิดว่าใครสนใจเนี่ย เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์การสั่งซื้อไว้ใต้คลิปนะครับ ก็สามารถไปเลือกดูกันได้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ